บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ เกือบทุกวันซุนหาวซึ่งอยู่ในห้องจะนึกถึงใบหน้าของเย่หลิงและเขาจะเต็มไปด้วยความเกลียดชังทุกครั้งแต่เมื่อเขาอยู่อย่างสันโดษเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องอดทน แม้ว่าเขาจะรู้สึกคันจากความเกลียดชังก็ตามตอนนี้ท้องฟ้าสูงพอให้นกบินได้และทะเลก็กว้างพอให้ปลากระโดดได้เขาใช้เวลาหันหน้าไปทางกำแพงและคิดถึงอดีตของเขา ขณะเดียวกันในที่สุดเย่หลิงก็ออกจากเมืองศักดิ์สิทธิ์แล้วเขารู้สึกว่าโอกาสของเขามาถึงแล้วเขาไปไหนรอยยิ้มอันดุร้ายบนใบหน้าของซุนหาวไม่เคยหยุดนิ่งแม้แต่วินาทีเดียวเมื่อต้องเผชิญกับปัญหานี้เสียงแหบแห้งก็ดังขึ้นอีกครั้ง เขานั่งเรือเหาะไปที่เมืองเฉิงเหยาฉันไม่รู้ว่าทำไมเขาไปที่นั่นฉันไม่รู้ว่าเสียงของหยูเป็นแบบนั้นจริงๆหรือว่ามันแค่แกล้งทำเป็นแต่มันทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเมื่อได้ยิน ซุนหาวรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยเมื่อได้ยินสิ่งนี้อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วแต่เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังให้ข้อมูลแก่เขาซุนหาวจึงไม่คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ โอเค ฉันเข้าใจแล้วหลังจากพูดอย่างนั้นซุนหาวก็วางสายโทรศัพท์ทันทีตอนนี้เวลากำลังจะหมดลงแล้วและเขาไม่มีเวลาพูดคุยช้าๆกับอีกฝ่ายที่นี่เย่หลิงออกเดินทางแล้ว เขาต้องรีบไปหาคนจากตลาดมืดเพื่อลอบสังหารเย่หลิงแน่นอนว่าเขาไม่สามารถไปหามันด้วยตัวเองได้ยิ่งกว่านั้นจริงๆแล้วนี่เป็นเพียงข้อความเท่านั้น และไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีสถานที่ดังกล่าวอยู่ด้วย ปัจจุบันมีอินเทอร์เน็ตอยู่ทุกหนทุกแห่งและทั้งหมดนี้พบได้บนอินเทอร์เน็ตซุนหาวผู้เคยเยี่ยมชมตลาดมืดบนเว็บไซต์มาก่อนย่อมรู้วิธีหาตลาดมืดโดยธรรมชาติฉันเข้าสู่ระบบตลาดมืดได้อย่างราบรื่นมาก และอินเทอร์เฟซสีเข้มก็ปรากฏบนหน้าจอมีตัวเลือกกระจัดกระจายบนอินเทอร์เฟซนี้รวมถึงธุรกรรมในตลาดมืดและค่าหัวสำหรับการลอบสังหาร เขามาที่นี่เพื่อเสนอค่าหัวสำหรับการลอบสังหารและซุนหาวก็เข้าสู่ค่าหัวสำหรับการลอบสังหารโดยไม่ลังเล เมื่อเข้าไปข้างในแล้วไม่มีอะไรพิเศษเลยเพียงแค่กรอกข้อมูลรางวัลบางส่วนเท่านั้นชื่อตัวตน ความเข้มแข็งของอีกฝ่ายและรูปภาพของอีกฝ่ายจะดีกว่าจากนั้นเว็บไซต์จะทำการประเมินและให้รางวัลตามจำนวนที่เกี่ยวข้องซุนหาวคุ้นเคยกับข้อมูลเกี่ยวกับเย่หลิงแล้วและรีบกรอกข้อมูลลงไปในส่วนของรูปภาพ ขณะนี้มีรูปภาพเกี่ยวกับเย่หลิงบนอินเทอร์เน็ตเป็นจำนวนมาก เกือบทุกผลการค้นหาในจำนวนมากฉันสุ่มพบรูปภาพของเย่หลิงและอัปโหลดและในไม่ช้าเว็บไซต์ก็ให้รางวัลโดยประมาณที่เกี่ยวข้อง การประเมินค่าเงินรางวัลนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นขีดจำกัดบนของจำนวนเงินแต่เป็นขีดจำกัดต่ำสุดเมื่อเขาเห็นจำนวนนี้ซุนหาวก็เบิกตากว้างทันทีเขาไม่เคยคาดหวังว่าราคาจะสูงจนน่าขันขนาดนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อยล้านเดิมทีฉันคิดว่ามันจะเป็นเรื่องของ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านอย่างมากที่สุดแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมีรางวัลมูลค่าหนึ่งร้อยล้านคะแนนความไว้วางใจสิ่งนี้ไม่สมเหตุสมผลเลย ท้ายที่สุดเย่หลิงเป็นเพียงผู้เล่นระดับที่สามซุนหาวคิดแล้วทำไมราคาถึงแพงนัก แต่ในเวลานี้มีคำเล็กๆปรากฏขึ้นด้านล่างและซุนหาวก็อดไม่ได้ที่จะอ่านมันเป้าหมายนี้เกี่ยวข้องมากเกินไปเป็นบุคคลที่สหพันธ์และสถาบันหงไฟให้ความสำคัญอย่างยิ่ง การลอบสังหารอีกฝ่ายจะต้องได้รับผลที่ร้ายแรง หลังจากเห็นบรรทัดนี้ชัดเจนซุนหาวก็ตกอยู่ในความเงียบแน่นอนว่าเขายังรู้ด้วยว่าการลอบสังหารเย่หลิงเป็นเรื่องที่มีอิทธิพลอย่างมาก อาจมีผลกระทบร้ายแรงหากรางวัลไม่สูงเกรงว่าจะไม่มีใครเต็มใจทำ คุณรู้ไหมว่าแม้แต่ซุนหาวก็ไม่สามารถมีจุดคะแนนมากมายในคราวเดียวได้ อย่างไรก็ตามผมคำนวณอย่างรอบคอบและเก็บคะแนนเครดิตไว้มากมายตั้งแต่ยังเป็นเด็กว่ากันว่ามีประมาณหนึ่งร้อยล้านเมื่อคิดถึงสิ่งนี้ซุนหาวก็ลังเลใจทันทีหากเขาต้องการสังหารเย่หลิงจริงๆไม่เช่นนั้นข้อมูลทั้งหมดที่เขาสามารถเคลื่อนไหวได้ตอนนี้จะถูกนำมาใช้หากไม่มีรางวัลสำหรับการลอบสังหารเย่หลิงซุนหาวจะไม่สามารถกลืนลมหายใจของเขาได้เย่หลิงไม่เพียงแต่ขโมยผู้หญิงที่เขาชอบเท่านั้น แต่ยังเอาชนะเขาอย่างรุนแรงในการแข่งขันระดับวิทยาลัยอีกด้วยทำให้ตัวเองกลายเป็นตัวตลกของทุกคนในตอนนี้ความเกลียดชังทั้งสองนี้รวมกันเป็นความสัมพันธ์แบบความเป็นและความตาย แล้วซุนหาวจะปล่อยมันไปได้อย่างไร ในที่สุดซุนหาวก็กัดฟันกัดฟันตัดสินใจเสร็จแล้วเมื่อเห็นปุ่มบนเว็บไซต์สีดำถามว่าจะให้รางวัลหรือไม่ในที่สุดซุนหาวก็เลือกใช่จากนั้นอินเทอร์เฟซการโอนจะปรากฏขึ้น และคุณต้องจ่ายเงินครึ่งหนึ่งของเงินฝากก่อนซึ่งก็คือคะแนนเครดิตห้าสิบล้านคะแนนตอนนี้เขามาถึงจุดนี้แล้วซุนหาวไม่เคยคิดถึงเรื่องเสียใจเลยสำหรับสาเหตุที่เขาไม่กังวลว่าตลาดมืดจะกลืนคะแนนความไว้วางใจห้าสิบ ล้านคะแนนนี้ไปนั่นเป็นเพราะซุนหาวรู้ว่าตลาดมืดจะไม่ทำอะไรเลยการทำเช่นนี้เท่ากับการฆ่าห่านที่วางไข่ในอนาคตคงไม่มีใครเชื่อถือเว็บตลาดมืดอีกต่อไปการสร้างเว็บไซต์ประเภทนี้เป็นเรื่องยากมาก หลังจากจ่ายคะแนนเครดิตห้าสิบล้านคะแนนในที่สุดซุนหาวก็ประสบความสำเร็จในการมอบรางวัลข้อความรางวัลของเย่หลิงปรากฏบนอินเทอร์เฟซรางวัลของตลาดมืดมีรางวัลเป็นคะแนนความน่าเชื่อถือหนึ่งร้อยล้านคะแนน และตลาดมืดจะรวบรวม สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือคะแนนความน่าเชื่อถือเต็มสิบล้านคะแนนนี่เป็นกฎของตลาดมืดเช่นกัน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณต้องจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มไม่นานก็มีคนรับงานนี้ บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ในเวลานี้ที่ไหนสักแห่งในเมืองศักดิ์สิทธิ์ชายร่างผอมปากแหลมและแก้มลิงเพิ่งรับรางวัลผ่านตลาดมืดเขาแทบไม่เชื่อสิ่งที่เขาเห็นรางวัลรวมหนึ่งร้อยล้าน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเป้าหมายของค่าหัวนั้นเป็นเพียงทูตจิตวิญญาณระดับที่สามเท่านั้น ก็เหมือนพายอยู่บนฟ้าไม่สิก็ต้องบอกว่าทองตกลงมาจากฟ้าชื่อรหัสของเขาคือโทหลางเขาดูผอมแต่ใจร้ายมาก แต่อย่าเพิ่งประมาทเขาไปหมาป่าผอมๆที่มีความแข็งแกร่งถึงระดับที่ห้านั้นไม่ได้อ่อนแออย่างแน่นอนโทหลางยังรู้ข่าวบางอย่างเกี่ยวกับเย่หลิงนักเรียนที่มีพรสวรรค์ของ สถาบันหงไฟได้รับการสนับสนุนจากคณบดีของสถาบันหงไฟและรัฐบาลกลาง สำหรับผู้ที่เสนอรางวัลเพื่อฆ่าเขาโชหลางไม่สนใจเลยและเขาไม่อยากรู้เลยสิ่งเดียวที่เขาสนใจคือคะแนนหนึ่งร้อยล้านแต้ม ถ้าเขาทำได้ดีเขาก็สามารถทำอะไรได้มากมายโดยทำเงินเพียงเล็กน้อย พึ่งเย่หลิงหากคุณต้องการตำหนิคุณสามารถตำหนิตัวเองได้เพียงโทษตัวเองที่โชคไม่ดีที่มาพบฉันโชหลางใครจะรู้ว่าคุณมีค่าเท่ากับคะแนนหนึ่งร้อยล้าน แม้ว่าการฆ่าคุณจะก่อให้เกิดปัญหามากมายแต่ก็เพียงพอแล้ว โชหลางเป็นคนสิ้นหวังทั่วไปแม้ว่าเขาจะรู้ว่าถ้าเขาทำสิ่งนี้มันจะสร้างปัญหามากมายให้กับเขาแต่เขาก็ยังเต็มใจที่จะทำ ตราบใดที่ราคาสูงเขาก็เต็มใจที่จะทำหลังจากทำรายการนี้เสร็จก็จะพบกับเมืองที่น่าอยู่อย่างสันโดษรอจนกว่าพายุจะสงบลงแล้วเมื่อคุณออกมาจะไม่มีใครสนใจคุณอีกการคำนวณของโชหลางนั้นฉลาดมาก แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะสามารถจัดการกับเย่หลิงได้สำเร็จหรือไม่ด้วยความมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเอง เขาเพียงคิดว่าเขาสามารถเอาชนะเย่หลิงได้และไม่ได้คำนึงถึงผลลัพธ์หลังจากความล้มเหลวเลย คุณไปที่เมืองเซิงเหยาแล้วเหรอฮ่าฮ่าตราบใดที่คุณไม่ได้อยู่ในเมืองศักดิ์สิทธิ์คุณก็จะสบายดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เห็นตำแหน่งปัจจุบันของเย่หลิงแล้วโชหลางรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย หากเขายังอยู่ในเมืองศักดิ์สิทธิ์โชหลางจะไม่กล้าที่จะเริ่มการโจมตีเพราะเขาอาจจะถูกจับได้หากเขาไม่ระวัง ใครก็ตามที่ทำร้ายเขาโดยไม่ได้ตั้งใจในเมืองศักดิ์สิทธิ์จะถูกลงโทษอย่างรุนแรงตอนนี้เป้าหมายเพิ่งออกจากเมืองศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว มันได้สร้างเงื่อนไขที่ยากขึ้นสำหรับโชหลางอย่างมองไม่เห็นเมื่อเห็นใครบางคนรับงานซุนหาวซึ่งยังคงประหม่าเล็กน้อยก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกตราบใดที่มีคนรับงานไม่เป็นไร ตราบใดที่มีคนรับงานก็พิสูจน์ได้ว่ามีคนไม่กลัวความเกลียดชังของรัฐบาลกลางและสถาบันหงไฟส่วนนักฆ่าที่รับคำสั่งของเขาจะล้มเหลวหรือไม่ซุนหาวไม่ได้กังวลเลยถ้านักฆ่าคนนี้ล้มเหลวก็จะมีฆาตกรอีกคน อย่างไรก็ตามค่าหัวจะไม่ถูกส่งมอบให้กับอีกฝ่ายจนกว่าเย่หลิงจะถูกฆ่าและความถูกต้องได้รับการยืนยันตราบใดที่เป้าหมายไม่ถูกฆ่าภายในหนึ่งวันรางวัลในตลาดมืดก็จะไม่หยุด เว้นแต่ผู้ที่โพสต์รางวัลจะใช้ความคิดริเริ่มในการยกเลิกรางวัลในเวลานี้เย่หลิงกำลังพักผ่อนอยู่ในห้องของเรือเหาะเขาไม่รู้เลยว่ามีบางคนเสนอรางวัลสำหรับการลอบสังหารเขา และที่สำคัญที่สุดคือมีคนรับคำสั่งจริงๆนอนอยู่บนเตียงอย่างสบายๆชูอยู่ที่อยู่ข้างๆเขากำลังบีบขาของเย่หลิงด้วยท่าทางอ่อนโยนบนใบหน้าของเขาสำหรับความรักประเภทนี้ชูอยู่เต็มใจมากไม่เหมือนเฟิงจิ่วเลย นั่นคือสิ่งที่เฟิงจิ่วพูดอยากให้นางสาวบีบไหล่ตีขาเหรอฝันอยู่หรือยังไม่ตื่นหลุดลอยไปหรือนางสาวข้ายกมีดไม่ได้ลองคิดดูหรือลืมไปฝีมือของชูอยู่นั้นแย่มากแล้วและถ้าเฟิงจิ่วมา เขากลัวว่าเขาจะแตกสลายเฟิงจิ๋วซึ่งสูงเพียง หนึ่งจุดห้า เมตร จู่ๆก็ทำหน้าบูดบึ้งอย่างไม่มีความสุขเมื่อเห็นเย่หลิงนอนอยู่บนเตียงด้วยความเพลิดเพลิน พึ่งเขารู้วิธีสนุกกับมันจริงๆ พี่สาวชูหยูเชื่อฟังเขามากเกินไป ดังนั้นเธอจะไม่ปฏิเสธแม้ว่าเธอจะพูดแบบนั้นแต่เฟิงจิ๋วไม่ได้สังเกตเห็นความอิจฉาในน้ำเสียงของเธอเลย ในฐานะคนที่มีอารมณ์หยิ่งผยอง เฟิงจิ๋วไม่อาจคัดค้านการบีบไหล่และขาของเย่หลิง แต่จากภายนอกเฟิงจิ๋วรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเชื่อฟังได้เท่าชูหยู สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับอารมณ์ของเธอด้วย สำหรับยี่หลิงในขณะนี้ มันยืนอยู่บนหน้าอกของเย่หลิงและเหยียบมันครั้งแล้วครั้งเล่า ราวกับว่ามันกำลังนวดเย่หลิงเฟิงจิ๋วดูเหมือนจะเป็นคนนอกในขณะนี้ และถูกแบ่งออกเป็นอีกโลกหนึ่ง ตามสบายนะเฟิงจิ๋วทำไมไม่มานวดหัวฉันล่ะ เย่หลิงหลับตาแล้วพูดขึ้นทันทีเฟิงจิ๋วผู้ไม่พอใจเล็กน้อยก็เงยหน้าขึ้นมาทันทีแต่เมื่อฉันคิดถึงบุคลิกที่เย่อหยิ่งของฉันฉันจะเห็นด้วยกับเย่หลิงได้อย่างง่ายดายได้อย่างไร นั่นไม่ได้ทำให้คุณดูเขินอายน้อยลงเหรอเท่าที่คุณจินตนาการได้ว่าเธอค่อนข้างสวยเธอนอนอยู่ที่นั่นเหมือนลุงรอให้เรารับใช้ทำไมคุณไม่ผลักฉันล่ะเฟิงจิ๋วก้มหน้าลงและเธอก็เม้มริมฝีปากเพื่อตอบโต้หลังจากได้ยินสิ่งนี้เย่หลิงก็ไม่ได้พูดอะไรอีก และพลิกตัวลุกขึ้นนั่งทันทียี่หลิงซึ่งยังคงเหยียบหน้าอกของเย่หลิงกลิ้งลงมาจากอกของเย่หลิงเนื่องจากการเคลื่อนไหวของเย่หลิงยี่หลิงเหลือบมองเย่หลิงอย่างไม่พอใจอย่างมาก เหมือนเขาบอกว่าฉันจะนวดให้หมดใจทำไมจู่ๆถึงลุกขึ้นมา มันทำให้ฉันสะดุดล้มเย่หลิงไม่สนใจยี่หลิงและคว้ามือเล็กๆของเฟิงจิ๋ว บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก เมื่อรู้สึกว่ามือของเธอถูกกุมไว้เฟิงจิ๋วจึงพยายามดิ้นรนอยู่ครู่หนึ่งแต่เธอก็ไม่ได้ใช้กำลังมากนักและไม่สามารถหลุดออกไปได้เลยหากเฟิงจิ๋วใช้ความแข็งแกร่งของเธอจริงๆเย่หลิงก็ไม่สามารถหยุดเธอได้จริงๆสิ่งนี้หมายความว่านี่แสดงให้เห็นว่าเฟิงจิ๋วต้องการปฏิเสธการต้อนรับอย่างชัดเจน และต้องดิ้นรนเล็กน้อยเพียงเพื่ออวดดูเผินๆเธอดูเหมือนกำลังปฏิเสธแต่ในใจเธอเธอยอมแล้ว เขาเอื้อมมือออกไปและดึงเฟิงจิ๋วไปที่เตียงแล้วนั่งลงหลังจากนั่งอยู่บนขอบเตียงหัวใจเล็กๆของเฟิงจิ๋วก็เต้นแรงและเธอก็กังวลมากเมื่ออยู่ใกล้ๆคุณคุณคุณอยากจะทำอะไรบางคนหดตัวคออย่างอ่อนแรง และน้ำเสียงของเฟิงจิ๋วในเวลานี้ก็สูญเสียความแข็งแกร่งก่อนหน้านี้ของเธอไปโดยสิ้นเชิงเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมน้ำเสียงของเธอจึงอ่อนแอมากเมื่อเธอพูดตอนนี้ มันเหมือนกับคนที่ทำอะไรไม่ถูกแต่นั่นไม่ใช่กรณีเฟิงจิ๋วสามารถใช้พลังของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ แต่เฟิงจิ๋วไม่ต้องการใช้มันเย่หลิงก้มศีรษะลงและโน้มริมฝีปากของเขาเบาๆไปที่หูของเฟิงจิ๋วและกระซิบ ฉันเพิ่งพูดไปไม่ใช่เหรอคลื่นอากาศร้อนเข้าหูของเธอทำให้ใบหน้าของเฟิงจิ๋วแดงก่ำแม้แต่หูของเธอก็แดงด้วยฉันไม่ควรกลัวอิทธิพลของธาตุไฟที่มีต่อเฟิงจิ๋วไม่น่าจะเป็นไปได้ที่สถานการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้น ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ตอนนี้เฟิงจิ๋วดูเหมือนจะไม่มีความสามารถเช่นนั้นเลยเฟิงจิ๋ววางฝ่ามือลงบนหน้าอกของเย่หลิงและก้มศีรษะลงและผลักมันสองครั้งคุณคุณอยู่ห่างจากฉันคุณอยู่ใกล้เกินไป เฟิงจิ๋วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเธอ ไม่เพียงแต่เธอไม่มีแรงแต่ร่างกายของเธอยังรู้สึกอ่อนแรงอีกด้วย เฟิงจิ๋วไม่เคยสัมผัสถึงความกรอบและชาเช่นนี้มาก่อน โอเคทำตัวดีๆอย่าขยับนะ เย่หลิงพูดด้วยรอยยิ้มยื่นมือออกแล้ววางลงบนไหล่ของเฟิงจิ๋ว ชิงชิงเริ่มนวดอย่างหนักเดิมทีเธอต้องการปฏิเสธเฟิงจิ๋ว แต่เมื่อเธอรู้สึกถึงพลังที่มาจากไหล่ของเธอ เธอก็กลืนคำพูดนั้นทันทีที่มาถึงริมฝีปากของเธอ เดิมทีเฟิงจิ๋วต้องการปฏิเสธมันเป็นโอกาสที่หาได้ยากดังนั้นทำไมไม่ลองสนุกกับมันดูล่ะ มันไม่สิ้นเปลืองเกินไปสักหน่อยเหรอ ดังนั้นเฟิงจิ๋วจึงยอมแพ้การต่อสู้และเริ่มเพลิดเพลินกับการนวดที่เย่หลิงทำเองอย่างเงียบๆยี่หลิงผู้ซึ่งกลิ้งออกจากหน้าอกของเย่หลิงและสะดุดล้มแลบลิ้นออกมาทันทีเมื่อมันเห็นเย่หลิงนวดเฟิงจิ๋ว นี่เหมือนกับการพูดว่าเห็นคุณค่าของคนอื่นมากกว่าเพื่อน ยี่หลิงไม่สามารถอยู่ห่างจากเย่หลิงได้ ดังนั้นมันจึงค่อยๆคลานไปหาเย่หลิงและนอนหงายด้วยขายาวๆของมันมันยังมีความคิด นั่นคือให้เย่หลิงนวดร่างกายของมันในภายหลัง เนื่องจากสัตว์เลี้ยงวิญญาณและทูตจิตวิญญาณสามารถสื่อสารระหว่างกันได้ จึงต้องมีการสื่อสารอย่างมีสติในระดับหนึ่ง ดังนั้นเย่หลิงจึงรู้แน่ชัดว่ายี่หลิงกำลังคิดอะไรอยู่ในใจของมันตอนนี้ แน่นอนว่าเขาไม่รังเกียจที่จะลูบไล้สุนัขจิ้งจอกเลย มันน่าตื่นเต้นมากกว่าลูบแมวมาก เฟิงจิ๋วรู้สึกสบายใจมากภายใต้เทคนิคอันเชี่ยวชาญของเย่หลิงโดยไม่รู้ตัว เธอค่อยๆเอนตัวลงอย่างช้าๆและค่อยๆโน้มตัวเข้าไปในอ้อมแขนของเย่หลิง ด้วยวิธีนี้นับประสาอะไรกับมันมากนี่เป็นเรื่องยากมากสำหรับยี่หลิงซึ่งนอนอยู่บนตักของเย่หลิงและกินซาลาเปาเนื้อโดยไม่ได้ตั้งใจ ยี่หลิงผลักเฟิงจิ๋วอย่างไม่เต็มใจ จากนั้นเฟิงจิ๋วก็รู้สึกตัวทำไมจู่ๆมันถึงนอนอยู่ในอ้อมแขนของเย่หลิง แม้แต่เฟิงจิ๋วเองก็ลืมไปแล้วว่าเธอทำมันยังไง เฟิงจิ๋วตกใจและลุกขึ้นยืนทันที เออ คุณแค่นวดให้ฉันเหรอ จำเป็นต้องทำเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเหรอ เมื่อเห็นเฟิงจิ๋วยืนขึ้นอย่างกระทันหัน เย่หลิงก็รู้สึกพูดไม่ออกเล็กน้อย เทคนิคการนวดของฉันควรจะยังดีมาก ดังนั้นเธอจึงไม่ควรทำเสียงดังขนาดนี้ เมื่อได้ยินสิ่งนี้เฟิงจิ๋วไม่รู้ว่าจะตอบสนองต่อเย่หลิงอย่างไร และทันใดนั้นก็กลายเป็นเปลวเพลิง และแสงสีแดงที่ลุกเป็นไฟก็ไปถึงผนึกสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณอย่างรวดเร็ว นี้เย่หลิงตกตะลึงทันทีเกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆคุณถึงหลุดลอยไปล่ะ จากด้านข้างสชูหยูปิดปากของเธอและหัวเราะเบาๆเห็นได้ชัดว่าเธอพบว่าเฟิงจิ๋วเพียงเข้ามาในผนึกสัตว์เลี้ยงวิญญาณเพราะความเขินอายเท่านั้น ยี่หลิงซึ่งนอนอยู่บนตักของเย่หลิง ในที่สุดก็ดูไม่เหมือนซาลาเปาเนื้ออีกต่อไป และแสดงท่าทีมีความสุขมาก นี่หมายถึงเรียกเย่หลิงให้มานวดให้เขา หลังจากพูดว่าสองครั้งไปหลิงก็นอนบนตักของเย่หลิงรออย่างเงียบๆเย่หลิงยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้ ต้องนวดยี่หลิงก่อนถัดมาเป็นช่วงเวลาของการลูบสุนัขจิ้งจอก ยี่หลิงได้รับการนวดเบาๆ โดยเย่หลิงเพื่อแสดงท่าทางสนุกสนานบนใบหน้าของมัน หางทั้งสี่ที่อยู่ข้างหลังเขาแกว่งไปมา และดูเหมือนเขาจะสนุกสนานมาก วันสบายๆและร่าเริงมักจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว